น้องถามว่าหลังหูกับรองเนื้อเยื่อเทียมค่ะคุณหมอต่างกันยังไงสำหรับคนที่มีผิวบางการใส่เนื้อเยื่อเทียมเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม
กับเทียม
สวัสดีค่ะออฟฟี่นะคะ Chiangmai Clinic Guide ค่ะ วันนี้นะคะออฟฟี่อยู่กับคุณหมอจอยที่ The Coco Clinic นะคะ วันนี้นะคะก็มีลูกค้ามาปรึกษาเสริมจมูกพร้อมทำทันทีเลยค่ะ ในการปรึกษาเนี่ยก็คือพี่ออฟจะพาเข้าปรึกษากับคุณหมอกัน ก่อนหน้านี้พี่ก็ให้ข้อมูลมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาว่างนะคะ สามารถที่จะเป็นพี่ออฟฟี่ให้ข้อมูลก่อนเบื้องต้น แล้ววันที่ทำนะคะ ก็มาดูซิลิโคนแล้วก็มาพูดคุยกับคุณหมอก่อนที่จะเข้าเคสผ่าตัดนั่นเองนะคะ เราจะให้ข้อมูลกันก่อนนะคะสำหรับเคสที่ไม่มีเวลาที่จะเข้ามาปรึกษาโดยตรงก่อน อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ที่พี่ออฟให้นะคะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ เป็นหลังหูนะน้องฟังเนาะ ดีกว่า น้องถามว่าหลังหูกับ
กับ
รองไอตัวเนื้อเยื่อเทียมค่ะคุณหมอต่างกันยังไง
เนื้อเยื่อเทียม ต่างกันเพราะว่าเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยมันเป็นวัสดุทางการแพทย์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย มีความปลอดภัยอยู่แล้วในการใส่มันจะเหมาะกับเคสที่แบบไม่ได้ต้องการแบบมีแผล
อ๋อ
เปิดหลังหูอะไรเงี้ยแต่ข้อเสียมันมีอยู่อย่างหนึ่งคือเนื่องจากมันไม่ใช่ของเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผ่านไประยะหนึ่งบางทีมันอาจจะยุบหายไปบ้าง
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าช่วงแรกมันอาจจะดูโด่ง
ค่ะ
ดูทรงอะไรแบบสวยอย่างเงี้ยแต่ว่าผ่านไประยะหนึ่งมันอาจจะ ยุบตัวลงหรือคือร่างกายเราจะรู้สึกว่ามันโดนมันเป็นสิ่งแปลกปลอมอะไม่ใช่ของของเราอะมันก็จะโดนเก็บกิน
อืม แล้วปลายมันก็จะยุบลงอย่างเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้นค่ะใช่ <chuckles> ของเราเองมันก็จะยังอยู่ยังไงก็จะประมาณนั้น
อ๋อแต่ถ้าเป็นกระดูกหลังหูคือ อ๋อ
ใช่เพราะว่าร่างกายไม่ได้ detect ว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
ร่างกาย detect ว่าเฮ้ยมันเป็นของของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ เรื่อยๆ
อืม
การยุบจะไม่ค่อยเกิดแต่ถ้าเป็นเคสที่แบบ ใส่เนื้อเยื่อเทียมเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึงในบางเคสเรื่องการแบบยุบไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออก็ส่วนใหญ่ก็ต้องอธิบายให้คนไข้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยมันต่างกันยังไงบางคนอาจจะแบบกลัวแต่ว่าจริงๆแล้วแผลหลังหูหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเซนเดียวแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บเพราะว่าเป็น area ที่ไม่ค่อยมีเส้นประสาท
อ๋อ อืม ใช่ อืม มันแค่เอาออกมานิดเดียวใช่ไหมแล้วหนู
ใช่ค่ะแผลอยู่ด้านหลังแผลอยู่ด้านหลังแล้วก็เวลาเราคุยกันหลังจากอย่างเงี้ยเราก็จะไม่เห็นว่ากระดูกอ่อนเราหายไป
กลัวเจ็บ หลายที่ อ๋อ
ก็คือยังเป็นหูที่ปกติ
มันแค่กรีดนิดเดียวใช่ไหมคะ
ด้านหลังใช่ประมาณไม่ประมาณเซนหนึ่งอะเอาง่ายๆเซนหนึ่งแล้วก็ไม่มีแผลเป็นด้านหน้าสมมติว่าเรานั่งเนี้ยเปิดหูกันเราก็ไม่ได้เห็นว่ากระดูกอ่อนชิ้นนั้นเราหายไป
อืม
แทบเจ็บน้อยมากค่ะเจ็บน้อยใช้คำว่าเจ็บน้อยมากดีกว่า
เออแต่หนูไม่รู้รู้สึกหรือเปล่าอะไร
ไม่ก็คือหลังหูเป็น
ไม่รู้
area ที่ฉีดยาชาแล้วไม่ค่อยรู้สึกเยอะ
อ๋อ
น้อยมากถ้าเทียบกับจมูกอะไรเงี้ยจมูกจะ มากกว่านิดนึง
อืม
แต่เนื้อที่เหมาะกับคนที่แบบ อธิบายแบบนี้แล้วแบบกลัวจริงๆกลัวจริงๆกลัวการมีแผลหรือว่ามีข้อจำกัดบางอย่างที่ใช้หลังหูไม่ได้จริงๆหรืออะไรใช้มาหมดละ อาจจะต้องไปเลือกแบบนั้น
คุณหมอออฟฟี่มีอีกคำถามหนึ่งค่ะที่เสริมจมูกเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆเลยก็คือสำหรับคนที่มี
อ่าฮะ
ผิวบาง
อ่าฮะ
ค่ะการใส่เนื้อเยื่อเทียมเนี่ยมันจะมีปัญหาไหม
โอเคสำหรับเคสเนื้อบางเนื้อน้อยเนาะส่วนใหญ่ก็คือบริเวณ
ค่ะ
tip of nose ก็คือปลายจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ตามก็ต้องระวังหมด มันไม่มีอะไร 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราจะใส่กระดูกอ่อนหลังหูหรือว่าเนื้อเยื่อเทียม ถ้าเราใส่ตึงเกินไปก็มีปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่พวกเคสเนื้อน้อยเนื้อบางเนี่ย
อืม ค่ะ
เราก็ต้องพิจารณาเป็นพิเศษคือถามว่าต้องใส่ไหม
อ
ในบางเคสอาจจะต้อืงใส่แต่ว่าใส่ยังไงให้มันพอดีแล้วก็ไม่ให้เกิดปัญหา
ม ค่ะ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นกระดูกอ่อนหลังหูหรือเนื้อเยื่อเทียมเนี่ยถ้าเราตึงเกินไปมันก็มีสิทธิ์ทะลุได้
อืม อื
อ่า
ม
เนาะ
เพราะฉะนั้นก็คืออยู่ที่การประเมิน
ใช่
เบื้องต้นด้วยนะคะก็ต้องจริงๆอยากจะบอกว่าลูกค้าก็ต้องยอมรับความเสี่ยงตรงนี้
ถูกต้อง
ที่จะเกิดขึ้นจริง
ใช่คือส่วนใหญ่แล้วเวลาเราทำจมูกเนี่ยเราจะ ถามเขาก่อนว่า
ๆค่ะ
เขาต้องการประมาณไหนแล้วเราอะทำได้ประมาณไหนกับเนื้อจมูกของเขาอะไรเงี้ย
อื ม ค่ะ ค่ะอืม
มันอาจจะต้องมีการคุยพูดคุยกันก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะทำถ้าเขาโอเคว่า เราประเมินให้แล้วแล้วเขาโอเคกับสิ่งที่เราประเมินได้ก็ทำเนาะก็ทำแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ ค่ะ
ความคาดหวังของคนไข้เนี่ยสูงมากแต่ว่า
อืม
จมูกเขาไม่ได้เป็นไปตามที่เราสามารถดีไซน์ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะต้องมาคุยกันว่ามันได้ตรงจุดไหน
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้เพื่อให้มันไม่เกิดปัญหา
ประมาณนี้ อื
ในระยะยาว
มโอเคค่ะ
เนาะ
ค่ะก็ได้คำตอบนะคะจากคุณหมอโดยตรงเลยนะคะคือคุณหมอจอยนั่นเองนะคะท่านใดนะคะสนใจทำที่ The Coco Clinic กับคุณหมอจอยนะคะสามารถติดต่อกับออฟฟี่โดยตรงได้เลยนะคะยินดีให้ข้อมูลเพราะว่าสำหรับในการดูแลเนี่ยออฟฟี่พาคุยกับคุณหมอโดยตรงนะคะวันนี้ออฟฟี่ขอบคุณคุณหมอมากนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สำหรับมุมนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมีน้องมาสาธิตชงกาแฟให้กินดีกว่า <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าจะทำไม่เป็นก็จะเป็นมุมเล็กๆน่ารักนะคะเชิญเลยค่ะ Starbucks ที่ Coco Clinic